สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ แฟนคลับแฟนเพจแฟนช่อง YouTube เนาะของช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ วันนี้จะพามา ดูมาชมนะครับ มาแนะนำการ ทำเบ็ดนะครับ เป็นเบ็ดธงปลาช่อนเนาะ ก็พานมิตรอยู่นะฮะ พอดีเราจะรีโนเวทบ้านสวนหลังนี้นะครับ ให้เป็นแบบ เป็นครัวพื้นบ้านไปด้วยเลยเนาะเดี๋ยวจะต่อเติมออกมาอีกห้องนึงนะครับ ผมก็จะทำเป็นครัวที่ เป็นเคาน์เตอร์บาร์สามารถ ถ่ายทำคลิปวิดีโอการทำอาหารได้เนาะแล้วก็ ทำห้องไว้นอนแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่แยกเป็น ส่วนทำไว้เป็น ถักแหถักอวนทำเบ็ดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ อยู่ที่บ้านสวนเองนะ นี่ฮะตรงนี้เป็น center ของพานมิตรนะครับ ในการ ประกอบเครื่องมือประมงทั้งหลายแหล่เนาะ วันนี้เนี่ย เริ่มทำเบ็ดนะครับ วันก่อนเนี่ยทำไปชุดหนึ่งแล้วเป็นเบ็ดปลาดุกเนาะ ก็วันนี้มาทำเบ็ดปลาช่อนบ้างนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนจะไปดูการทำเบ็ดปลาช่อนเนาะ ขอมาถ่ายให้ดูอันนี้ซะก่อนนะครับ เบ็ดปลาชะโดนะนี่ก็เข้าหน้าฝนแล้วนะครับใกล้จะถึงช่วงฤดูการล่าปลาชะโดใหญ่ๆกันอีกแล้วเนาะ พานมิตรทำไว้เสร็จแล้วนะครับ นี่ เบ็ดปลาชะโดนะครับ ก็จะยาวประมาณสัก3 เมตรนะครับนี่เห็นไหม แล้วก็ใช้คันใหญ่นะครับเพราะว่าบางทีปลาชะโดเนี่ย มันมีหลักตั้งแต่3 โล 2-3 โลไปจนถึง10 โล10 กว่าโลเนาะ การใช้คันใหญ่ๆเนี่ยมันก็ได้เปรียบนะครับ แล้วก็ผ่านมิตรทำชุดนี้นี่น่าสักประมาณ10 กว่าคันได้ครับนี่ แล้วก็ ตาเบ็ดที่ใช้เนี่ย จะใช้เป็น เบ็ดเบอร์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเบอร์อะไรนะแต่ว่า ผมไปซื้อตามร้านขายของพวกขายเบ็ดทั่วไปเนี่ยเขาขายตาละ5 บาทนะครับ ก็เป็นตาใหญ่เลยนะนี่ ตาใหญ่ๆแบบนี้เลยครับแล้วก็ วิธีทำเบ็ดปลาชะโดเนี่ยใช้เชือกเนี่ยมันจะไม่ค่อยอยู่นะ ส่วนต่อจากเชือกมาสัก ประมาณสักคืบหนึ่งเนี่ยผมอยากให้ใช้เป็นสลิงเนาะ เพราะฟันมันคมนะครับเนี่ยเป็นสลิงแบบนี้เนาะ ต่อจากเชือกมาติดกับเบ็ดเป็นสลิงนะครับเพราะว่ามันจะสู้กับฟันปลาชะโดได้นะ เนี่ยครับแล้วก็ คันจะใหญ่เนาะ ทางนี้เนี่ยเวลาทำเบ็ดเนี่ยชอบเน้นเบ็ดคันใหญ่ยาวนะ โอเคแล้วเดี๋ยวต่อไปไปดู พานมิตรทำเบ็ดปลาช่อนกันนะ กำลังมัดกำลัง ทำอยู่เนาะก็เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับทางจังหวัดตราดเนาะ ก็ต้องหาอุปกรณ์เครื่องมือจับ ปลาด้วยการธงเบ็ดแล้วนะครับ ของเก่าก็ยังมีอยู่นะแต่ว่ามันก็เริ่ม ไม้เริ่มแห้งเริ่มผุแล้วครับก็ใช้ได้ไม่กี่คันเนาะก็ปีหนึ่งก็จะทำครั้งหนึ่งนะครับ ไม้ไผ่ที่ใช้เนี่ย ทางนี้เนี่ยใช้เป็น ไม้ไผ่ตรงนะครับลำใหญ่ๆเนาะ ก็ เนี่ยฮะผ่า ตัดคันยาวประมาณนี้เลยหลายๆคนเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่า ทำไม ทำเบ็ด ที่เนี่ยนะครับทำไมถึงต้องทำคันยาว ยาวมากครับเนี่ยเบ็ดธงปลาช่อนนะ ก็คือ เราใช้คันยาวขนาดนี้เพราะว่าพื้นที่ที่เราใช้หาปลาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น ลำคลองลำห้วย พวก ที่มันจะลกๆแล้วก็ทึบๆหน่อยนะครับถ้าเกิดใช้คันสั้นไปเนี่ย เวลาปักเนี่ยปลายมันจะโผล่ไปไม่ถึงน้ำเนาะมันจะมี กอหญ้ามีป่าที่อยู่ริมตลิ่งนะครับ หลายๆคนหลายๆพื้นที่เนี่ยที่ ปักตามทุ่งนาข้าวนาอะไรพวกนี้นะเขาก็จะใช้คันสั้นกว่านี้เนาะเพราะว่า ปักตามตลิ่งคันนาเนี่ยมันก็ไม่ต้องใช้คันยื่นยาวนะ ก็คือ คันยาวกับคันสั้นเนี่ยมันไม่ค่อยมีผลอะไรนะครับใช้ได้หมดเลยอยู่ที่ เพื่อนๆดูแล้วกันครับว่าพื้นที่ ที่เพื่อนๆอยู่ที่เพื่อนๆจะใช้คันเบ็ดเนี่ยมันเป็นพื้นที่แบบไหนถ้าเป็นพื้นที่ทุ่งนาทุ่งข้าวเนี่ยที่ต้องปักริมคันนาเนี่ยก็ไม่ต้องใช้คันยาวครับ คันสั้นๆก็พอ แต่ ของทาง เนี่ยทางผมกับพรานมิตรเนี่ยนะครับต้องใช้คันยาวเพราะว่าที่ที่เราไปปักอ่ะมักจะเป็นริมคลองนะริมป่า น่าจะสูงท่วมหัวครับเนี่ยคัน <laughs> ไม่งั้นแล้วมันยื่นไปไม่ถึงน้ำนะเพราะว่าริมป่าริมคลองค่อนข้างจะรกนะครับ ก็เอาตามถนัดเลยเนาะตามพื้นที่นะครับการทำคัน แล้วก็ตาเบ็ดปลาช่อนเนี่ย เราจะใช้เป็นเบ็ดเขาเรียกอะไรเบ็ดดำอะครับ อันนี้ไม่ได้มาดู เบ็ดดำอะครับเขาเรียกเบ็ดทางนี้เขาเรียกเบ็ดอะไรเบ็ดเล็บเหยี่ยวเนาะนะมินเนาะ เบ็ดสีดำนี่ให้ดูตาเบ็ดก่อนครับ นี่นะ นี่ครับ เบ็ดเล็บเหยี่ยวเบ็ดดำเนาะเบ็ดปลาช่อนเนี่ย เราจะใช้เบอร์15นะครับข้างกล่องมันเขียนนะ เนี่ยว่าเบอร์15นะครับ
มี35
เบอร์15ซื้อมาเป็นกล่องๆแบบนี้เลยเนาะ35 บาทนะครับ นี่นะอันนี้จะเป็นเบ็ดปลาช่อนนะครับส่วนเบ็ดปลาดุกเนี่ยเราจะใช้เล็กลงมาหน่อยเนาะ นี่นะ อันนี้ไม่แกะหน่อย เบ็ดปลาดุกเราจะใช้เบอร์10เท่าไหร่เราซื้อมา13เนาะ
23
เนี่ยครับจะไม่เหมือนกันนะเบอร์15กับเบอร์13เบ็ดปลาดุกเราจะใช้เล็กมานิดนึงนะครับ นี่ครับ ถามว่า ทำไมปลาช่อนปลาดุกเนี่ย ต้องแยกเบ็ดตาใหญ่ตาเล็กความจริงมันก็ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันมากมายนะตาใหญ่ตาเล็กก็ได้จะเอาเบ็ด15ไปทำเบ็ดธงปลาดุกก็ได้ ก็คือว่าบางทีเนี่ยปลาช่อนทาง แถวบ้านผมทางตราดทางนี้นะครับ ตัวค่อนข้างจะใหญ่เนาะถ้าเราใช้เบ็ดเล็กไปเนี่ย มันก็จะสู้ฟันไม่ไหวนะบางทีมันก็มีดึงง้างบ้างดึงขาดบ้างนะครับ การใช้เบ็ดตาใหญ่ๆเนี่ยมันก็ ผมว่านะส่วนตัวนะไม่รู้ว่าคนอื่นคิดไงส่วนตัวผมก็คิดว่า มันจะติดปลาง่ายกว่าเนาะกว่าตาเล็กๆนะครับ ส่วนเบ็ดปลาดุกเนี่ยก็ขนาดนี้ก็พอละ แต่เวลาเราปักเนี่ยเราก็ไม่เลือกหรอกนะว่าเบ็ดปลาดุกปลาช่อนเราก็ใช้ได้หมดแหละครับถ้าเราปักกับเหยื่อไส้เดือนมันก็มีสิทธิ์จะได้ปลาดุกมากเนาะ ก็ใช้ได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าถ้าเราทำเนี่ยเราจะแยกนิดนึงว่าถ้าเราทำตาน้อยๆไว้ธงปลาดุกเนี่ยก็จะใช้เบอร์13ก็พอครับ แต่ถ้าตั้งใจจะธงปลาช่อนเนี่ยพวกปลาช่อนปลากดเนี่ยก็จะใช้เป็นเบอร์15นะแล้วคันเนี่ย ดูนะทำเสร็จไป 2-3 คันแล้วนะครับ ดูความยาวนะ น่าจะประมาณ2 เมตรกว่าเนาะอันนั้นไม่ลองยืนแล้วลองปักคันดู เทียบกับตัวดู เนี่ยฮะคันที่เหลาใหม่ พอเราเหลาคันได้แล้วนะครับเนี่ยเราก็จะไปลนไฟนิดนึงเนาะเพื่อ ที่ว่า ให้มันทนเนาะแล้วก็มอดไม่กินนะครับดูนะเดี๋ยวผมถอยออกมาหน่อย ดูคันนะสูงท่วมหัวพานมิตรนะนี่เบ็ดปลาช่อนนะ เนี่ยครับเราจะใช้ยาวแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็การมัดนะครับ การทำเนี่ยเราเหลาคันให้ได้ขนาดที่เราชอบเนาะก็ ทางนี้ผมไม่ชอบคันแบบบางๆเกินแบบงงๆง่ายๆนะผมว่ามันพอเวลาไม้มันแห้งแล้วมันจะหักง่ายนะครับแต่ถ้าสดๆมันก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเราทำเนี่ยเราก็กะทงกันข้ามปีเลยนะเราก็ทำคัน ค่อนข้างจะหนาใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วก็ วิธีการมัดเนี่ยก็น่าคนที่ทำเป็นก็ไม่น่าจะต้องสอนอะไรกันมากมายแล้วเนาะก็มัดก็คล้ายๆกันนะฮะเนี่ย จะมัดเป็นเชือกกระเป๋าหนึ่ง ไว้สำหรับเกี่ยวตาเบ็ดนะครับเนี่ยเห็นไหม แล้วก็มัดเบ็ดแล้วก็ มัดที่ปลายเบ็ดแล้วก็จะดึงให้งงนิดหน่อยนะเวลาถือเวลาพกไปเนี่ยมันจะสะดวกนะครับเนี่ยดึงคันให้งงๆแบบนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งสูตรของพรานมิตรเขาเนี่ย เวลาเขาดัดเบ็ดเนี่ยเขาจะดัดแบบไม้คานนะครับ ไม่ได้ดัดโค้งไม่ได้ดัดโค้งตาม เปลือกไม้เนาะเป็นดัดย้อนเปลือกไม้นะครับนี่
ตัดหลัง
ดัดหลังนะเขาเรียกดัดหลังครับ ดัดหลังแบบไม้คานนะฮะเนี่ย แต่แล้วแต่สูตรเนาะสูตรใครก็สูตรมันนะครับบางคนชอบดัดหน้านะก็แล้วแต่นะก็ได้ทั้งหมดครับแต่ของพรานมิตรเนี่ยผมเห็นเขาทำประจำเนี่ยเขาจะดัดหลังนะ แล้วก็ระยะช่วงที่เราจะ ทำเชือก สำหรับติดสายเบ็ดนะเราก็จะ วัดประมาณเศษ1/3ของคันนะครับเนี่ยเห็นไหม ก็วัดเป็น3แบ่งคันเบ็ดเป็น3ส่วนแล้วก็ เราเอานับ1ส่วนทางปลายนะครับมัดสายเบ็ดเนาะก็ จะประมาณนี้นะครับ ส่วนคันไม้เนี่ยที่เลือกใช้ไม้ไผ่ตรงเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นไม้ไผ่เล็กธรรมดาไม้ไผ่ ต้นลำประมาณแขนน่ะ เนื้อไผ่มันจะอ่อนนะครับ แล้วมันก็จะใช้ไม่ทนเนาะ ส่วนคันไม้ไผ่ตรงอ่ะมันเราเลือกลำแก่ๆใหญ่ๆเนี่ยมันค่อนข้างจะทนนะครับ แล้วแต่พื้นที่นะไผ่ทุกชนิดใช้ได้หมดนะครับ แต่ว่าถ้าบางชนิดเนี่ยถ้ามันอ่อนมากเนี่ยพอเวลามันแห้งมันก็จะหักง่ายเนาะ ก็แล้วแต่เลือกครับ แต่ใช้ได้ทุกไผ่เลย แต่ถ้าอยากให้เราแนะนำเนี่ยเราขอบอกว่าถ้าบ้านเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆเนี่ยบ้านใครมีไผ่หนาม นั่นนะครับของเด็ดเลยนะ ใช้ไผ่หนามเนี่ยทนที่สุดนะครับในบรรดาคันเบ็ดเนาะ ลองเลือกดูนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีไผ่หนามเนี่ยก็อยากให้ขอให้ได้สักไผ่ตรงนะ ไผ่ตรงนี่ก็ค่อนข้างแข็งนะแต่จะสู้ไผ่หนามไม่ได้นะครับ นี่นะคัน เลือกลำแก่ๆครับ ก็จะใช้ได้นานเนาะ นี่ฮะ อะไรตัวเหลือบปะ พึ่งเหรอ <laughs> ก็วันนี้มีโอกาสนะได้เห็นพรานมิตรทำก็ เลยถ่ายมาให้ดูนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนาะ เกี่ยวกับการหาอยู่หากินแนววิถีพื้นบ้านนะครับ ก็จะมีคอนเทนต์ให้ดูหลากหลายเนาะมีทั้ง งานน้ำจืดงานน้ำเค็มนะครับ งานลำคลองลำห้วยอ่างเก็บน้ำ ทะเลนะครับ ชายหาดเนาะสารพัดวิธีหานะครับ ก็เป็นไปตามวิถีตามฤดูกาลเนาะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเนาะส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ เท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็เอาไว้รอติดตามนะครับ นี่เป็น คล้ายๆแบบ safe house ส่วนตัวของผมกับพรานมิตรนะ เป็นบ้านสวนตอนแรกปล่อยทิ้งเป็นบ้านร้างนะ ผมจะ renovate ใหม่เป็น ให้สวยกว่านี้นะครับ เพราะว่า อยู่ริมบ้านสวนเนี่ยมันก็เย็นนะ ลมโกรกดีนะครับ ไม่ร้อนเนาะ โอเค สวัสดีครับ